นี่รถข้างหลังนี่รุ่นอะไรพี่
จริงๆเป็นซีรีส์3ครับ E30 นะครับ เป็น เขาเรียกว่าคูเป้นะครับสำหรับ E30 คันนี้คูเป้
เขามาทำอะไรอะพี่คันนี้
จริงๆต้องบอกว่าคันนี้ทำเสร็จมาต้องบอกว่าประมาณ 80% แล้วครับเกือบจะสมบูรณ์แล้วนะฮะแต่คราวนี้ ปัญหาเลยก็คือว่า ในช่วงระยะขั้นตอนในการทำเนี่ยมันเขาเรียกว่า มันนานจัดอะก็เลย ทำเสร็จปุ๊บไอ้นู่นไอ้นี่เสียคราวนี้ผมก็เลยบอกกับลูกค้าที่แรกลูกค้าโจทย์แรกเลยก็คือปิ้งใหม่หมดเลยรอบคัน ผมก็เลยบอกกับเจ้าของรถพี่อั๋นนะครับ บอกว่าพี่ผมว่าผมสานต่ออีกนิดเดียวอ่ะมันก็จบแล้ว ไม่จำเป็นที่ต้องไปเสียเงินเป็น ต้องบอกว่างบทีแรกที่คุยกันอ่ะ คือแสนกว่าเนี่ยต้องมีประมาณสัก 170,000 180,000อ่ะผมก็เลยมองว่ามันจะเสียเยอะคราวนี้เราก็เลยจะมาสานฝันสานอีกนิดนึงให้มันจบก็เริ่มต้นตั้งแต่ ชายล่างรอบคันเนี่ยจริงๆชายล่างรอบคันคันนี้ค่อนข้างทำมาดีแล้วนะครับแต่ในจุดที่เรามองว่ารถรุ่นนี้มันควรมีเนี่ยก็คือชายล่างตะเข็บในสิ่งที่สำคัญนะครับ E30 อะหนังไก่ของชายล่างรถเนี่ยมันจะต้องเป็นตัวบ่งบอกครับว่ารถรุ่นนี้เนี่ยสภาพยังสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะฮะสำหรับคนที่เคยเล่นผมไม่ได้มองเลยว่าวันนี้รถเป็นรถลูกค้านะครับผมทำให้เหมือนรถเรา หลักๆนะครับเรื่องปะผุปะใหม่จัดทรงรถใหม่เห็นไหมครับ รถค่อนข้างจะ E30 รุ่นนี้ค่อนข้างจะเขาเรียกว่ามีทรงที่สวยคือตูดจะลากๆหน่อย
อืม
แล้วขาดไม่ได้เลยครับบันไดครับ อันนี้เราสร้างบันไดขึ้นเองเป็น handmade คันต่อคันครับรถรุ่นนี้ จริงๆถ้าไม่มีบันไดเนี่ยมีลิ้นหน้าแล้วไม่มีบันไดข้างเนี่ยผมมองว่า มันเหมือนกับว่า ใส่รองเท้าแตะข้างหนึ่งใส่รองเท้าใบข้างหนึ่งนี่เลยคือสิ่งที่สำคัญเลยทุกอย่างก็ออกมาเกือบสมบูรณ์ห้องเครื่องนะครับก็เก็บในเรื่อง powder coat นะครับเป็นสีแดงแก้วแล้วก็คาน ค้ำโช้คเป็นสีดำเงา นะครับก็เหมือนอารมณ์ว่าบิวให้มันเป็นยุคปัจจุบันนะครับในรถรุ่นนี้มันเป็นปี 89 ปี 8 กว่าหรือปี 9 กว่าเนี่ยแหละ ก็ต้องบอกว่าขอขอบคุณตั้งแต่ เจ้าของรถนะครับคุณอั๋นนะครับที่ไว้วางใจแล้วก็พี่เมย์นะครับที่หาช่องทางให้เราได้มาเขาเรียกว่าสานฝันคันนี้ให้มันกลับมาเป็นใน ยุคปีปัจจุบันให้มันสมบูรณ์แบบมากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับรถทุกคันฝ่าจะถึงแบบนี้เนี่ยผมไม่ได้มองว่ารถลูกค้าทุกคันเนี่ยเป็นรถลูกค้าผมมองว่าอันนี้เป็นรถตัวเองนะฮะนี่คือสิ่งที่สำคัญเลยนะครับทุกอย่างก็ ออกมาได้ถือว่า เกือบ 90% แล้วกัน เหลืออีก 10% นึงเดี๋ยวให้ลูกค้าไว้ติแล้วกันนะครับ ประมาณนั้นก็ฝากด้วยนะครับ ใครที่ติดตามชมผลงาน JF นะครับ เรามีช่องทาง YouTube แล้วก็ทางเพจนะครับ มาให้ชมมาได้เรื่อยๆ